สวัสดีครับพบกับช่องไทบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้ครับ ก็มาเจอครับอีกคันหนึ่งครับที่อยู่ใกล้กันครับ คันนี้ก็ทีมงานมาจากสุพรรณบุรีครับ ก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อครับ แต่ เที่ยวนิ่มเลยครับสอเจริญชัยครับ จากสุพรรณบุรีครับ ก็จะเป็นอู่ดังในตำนานครับ คนขับใจเย็นมากเลยครับ เป็นสเปคตัวเดิม200ครับ โอ้โหคุ้นคุ้นครับ คันนี้เป็นปั๊มแฟดนะครับ โอ้ลมแรงมากครับ สอเจริญชัยครับ อ๋อจากที่ไหนก็แนะนำบอกหน่อยครับ มาต่อครับ อ๋อคันนี้เป็นเครื่อง6 HH ครับ เป็กตัวเดิน200ครับปั๊มแฟดครับ เนี่ยไปเรื่อยๆครับ เอาตั้งบ้างล้มบ้างครับ รถขนาดกลางครับรถไม่ใหญ่มากครับ ก็ตอนนี้ก็เที่ยวอยู่เขตตำบลนาดีครับ ตอนนี้ก็เป็นงานเก็บแล้วครับ ก็เหลือไม่เยอะแล้ว มาชมกันต่อครับ อ๋อฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งครับ นามันเป็นเหมือนตัว L ครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นเลสทั้งคันเลยครับ ดูปากคอครับเลสครับ ครับอีกคันหนึ่งครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คันฝั่งนู้นจะเป็นซักพัฒนาครับ KM ครับ ฮอนด้า หวานเย็นเลยครับคันนี้ ครับ เบาจัดเลย แบบนี้ชาวนาชอบครับ ส่งกันต่อครับ เรือน200ครับ เครื่อง 6 HS ครับ <coughs> ข้อไปครับ เป็นรถขนาดกลางครับคันนี้ แต่ตัวเดินใหญ่ครับ ไปนิ่มๆครับ ปั๊มแฟดครับคันนี้ ก็เจริญชัยจากสุพรรณบุรีครับ ก็ทีมงานมากันสองคันครับ พวกนี้ก็เป็นงานเก็บแล้วครับ มัน ท้ายฤดูกาลแล้วครับ มาดู ทรงรถบ้านๆบ้างครับ ดูเรียบร้อยดีครับคันนี้ ที่คันที่มาจะเป็นพอเจริญนะครับ พอถ่ายข้าวจะเป็นอยู่ฝั่งขวามือครับ พอเจริญครับ เป็นเอกลักษณ์ครับคันนู้น ก็ดูคลิปยาวๆครับ ก็มีอีกครับ อีกทีมงานยังอยู่ข้างกันครับ ตอนนี้อยู่ติดกันอยู่สามคันครับ ตอนนี้ตรงเวิร์กนี้ครับ ก็จะเป็นงานเก็บแล้วครับ โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามช่องด้วยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ